สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเรานะครับ เราอ่านพระวจนะพระเจ้ามาในหมวดประวัติศาสตร์ในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์นะครับบทที่16แล้วเราก็พบผู้เผยพระวจนะหลายคนใช่ไหมครับและวันนี้เช่นเดียวกันเราก็พบผู้เผยพระวจนะอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในหมวดของผู้เผยพระวจนะใหญ่ครับเป็น เล่มที่มีงานเขียนยาวทีเดียวถึง66บทด้วยกัน น้องที่รักครับ พระธรรมอิสยาห์ครับเป็นพระธรรมที่ถือว่าเป็นอัญมณีของพันธสัญญาเดิมทีเดียว เป็นพระกิตติคุณเล่มที่5ครับและวันนี้เราอ่านกันมาถึงอิสยาห์บทที่1ถึงบทที่4ครับเรามาดูด้วยกันครับว่าพระธรรมอิสยาห์นั้นว่าอย่างไรบ้าง พี่น้องครับเรามาดูภาพรวมของพระธรรมอิสยาห์กันนะครับ พระธรรมอิสยาห์นั้นถือว่าเป็นอัญมณีอันล้ำค่าแห่งพันธสัญญาเดิมเลยนะครับและเป็นพื้นฐานทางศาสนศาสตร์ที่สำคัญสำหรับผู้เขียนพระคัมภีร์ใหม่ อิสยาห์เป็นพระธรรมในหมวดผู้เผยพระวจนะใหญ่ ที่ในพระคัมภีร์ใหม่นั้นใช้อ้างอิงมากที่สุดครับ สำหรับเรานั้น พระธรรมอิสยาห์เป็นขุมทรัพย์ที่คริสเตียนทุกคนนะครับจำเป็นจะต้องศึกษาอย่างยิ่ง จะต้องทำความเข้าใจเพื่อช่วยพัฒนาแนวความคิดให้ถูกต้องในการอ่านพระวจนะตอนอื่นๆและในการสร้างมุมมองในการใช้ชีวิตที่เหมาะสมครับ มีนักศาสนศาสตร์นะครับบางท่านบอกว่า พระธรรมอิสยาห์คือการแสดง เรื่องราวของความขัดแย้งระหว่างพระเกียรติสิริของพระเจ้ากับความเย่อหยิ่งของมนุษย์ครับ และก็เป็นเรื่องราวของความพินาศอันเกิดมาจากความเย่อหยิ่งที่ส่งผลต่อตนเองและเรื่องราวแห่งพระคุณพระเจ้า ที่ทรงนำพามนุษยชาติ ที่ต้องคำพิพากษาให้กลับคืนดีกับพระองค์ครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ นักศาสนศาสตร์ตีความหมายพระคัมภีร์นั้น จึงให้ฉายาในพระธรรมอิสยาห์ว่า เป็นพระกิตติคุณแห่งพันธสัญญาเดิมหรือพระกิตติคุณเล่มที่5คำว่าอิสยาห์นั้นแปลว่า พระยาเวคือความรอด ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ จะไม่สามารถเข้าใจพระกิตติคุณได้อย่างลึกซึ้งเลยหากไม่เข้าใจในพระธรรมอิสยาห์ และ การเข้าใจในพระธรรมอิสยาห์เกี่ยวกับพระกิตติคุณนั้นเป็นในส่วนของความรอด ที่มาโดยพระคุณของพระเจ้า ซึ่งอยู่ในเสาหลักครับ ของความเชื่อในคริสเตียนโปรเตสแตนต์คือ โซลากาเทียครับ รอดโดยพระคุณของพระเจ้านั่นเอง ท่านที่รักครับ เราทุกคน ได้รับความรอด โดยพระคุณนะครับโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระธรรมอิสยาห์นะครับเราจะมองเห็นองค์ประกอบใหญ่ๆนะครับสองส่วนด้วยกันที่เราจะเข้าใจในพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับและ การตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าที่ผู้เชื่อ นะครับวางใจในพระองค์มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ ท่านที่รักครับ ในพระธรรมอิสยาห์นะครับ ให้พี่น้องเห็นคือเป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือในส่วนแรก บทที่1ถึงบทที่39จะเป็นส่วนของการที่ กล่าวโทษการประณามการพิพากษานะครับ ซึ่งผมเองก็แบ่งเป็น5ส่วนใหญ่ๆด้วยกันอันแรกเลย นะครับคือบทที่1ถึงบทที่12เนี่ย จะเป็นการเทศนาต่อต้าน ยูดาห์นะครับเป็นการกล่าวโทษยูดาห์และอิสราเอลแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ อยู่ในยูดาห์ตอนใต้นะครับ อันที่2ครับ บทที่13ถึงบทที่23 10บทด้วยกันก็จะเป็นการกล่าวโทษการพิพากษาที่มีต่อ ชนต่างชาตินะครับ หลายๆชาติที่อยู่รายล้อมอิสราเอล ครับ ต่อมาครับอันที่3คือ24ถึง27เป็นเกี่ยวกับเรื่องเป็นบทเพลงนะครับที่เกี่ยวกับพระสิริสง่าราศีของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และบทที่28ถึง35นะครับเป็นเรื่องของการพิพากษา นะครับที่พระเจ้าส่งอัสซีเรียมานะครับ ต่อมาครับ ในบทที่36ถึง39เป็นส่วนของประวัติศาสตร์ครับที่เป็นการบันทึก เรื่องราวของกษัตริย์เฮเซคียา และการที่พระเจ้าทรงช่วยเหลืออิสราเอลจากการโจมตีของอัสซีเรีย ครับ พระเจ้าทรงช่วยครับยูดาห์ให้รอดพ้นจากอัสซีเรียและก็ในตอนท้ายครับ เฮเซคียาถูกบาบิโลนนะครับ ลวงที่เข้ามาดูในพระวิหารใช่ไหมครับและเห็นทรัพย์สมบัติมากมายนะครับจนผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บอกว่าจะต้องถูก นะครับเอาไปทั้งหมดเลยนะครับอะไรที่ศัตรูเห็นนั่นแหละเขาจะเอาไปทั้งหมดเลย ในส่วนที่2ครับ ก็คือตั้งแต่บทที่40ถึงบทที่66ครับ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ1เรื่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะครับในบทที่40ถึง48พูดเรื่องอะไรครับเรื่องพระคุณพระเจ้าบทที่49ถึง57เรื่องอะไรครับเรื่องพระสิริของพระเจ้า58ถึง66พี่น้องครับนี่คือภาพรวมใหญ่ๆเลยนะครับที่ในพระธรรมอิสยาห์ที่เราจะศึกษาไปด้วยกันนะครับหลายวันต่อจากนี้เรามาดูครับบทที่1ถึงบทที่4ว่าอย่างไรกันบ้าง ในพระธรรมอิสยาห์บทที่1ครับ เป็นเหมือนห้องพิจารณาคดีที่พระเจ้าทรงกล่าวโทษยูดาห์ว่าพวกเขานั้นได้ละเมิดพันธสัญญาของพระเจ้ามากมายหลายประการ และ พระเจ้าพยายามที่ในพระธรรมตอนนี้ อิสยาห์พยายามที่จะให้เห็นว่า ทุกสิ่งนั้นได้เป็นพยานว่า ยูดาห์เองได้รับการตักเตือนหลายครั้งหลายคราแล้ว และพวกเขาจะถูกพิพากษาลงโทษ ถ้าเขาดำเนินชีวิตอยู่นอกพันธสัญญาพระเจ้าพี่น้องครับการ พิจารณาคดี ของยูดาห์ในครั้งนี้เนี่ยอยู่บนพื้นฐานความรักของพระเจ้าซึ่งเป็นหัวใจเลยนะครับ หัวใจของพระกิตติคุณเป็นหัวใจของพระบิดาที่พระองค์ทรงรัก บรรดามนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างนะครับพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ด้วยความรัก ดังนั้นความรักแรกเริ่มที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง เป็นความรักที่พระองค์ทรงรักแล้วรักเลยครับ ดังนั้น การพิพากษาโทษเนี่ย จึงอยู่บนพื้นฐานแห่งความรักของพระเจ้า พี่น้องครับเรามาดูกันว่าพระเจ้าทรงฟ้องร้องอะไรยูดาห์บ้าง นะครับยูดาห์ตกเป็นผู้ต้องหาในฐานะที่เป็นกบฏต่อพระเจ้าครับข้อหานี้ร้ายแรงมากครับ ร้ายแรงที่ขนาดไหนฮะ เป็นสิ่งที่บอกว่ายูดาห์เองแสดงออกถึงการตั้งใจขัดขืน ดื้อด้านต่อธรรมะของพระเจ้าครับ พี่น้องครับ คือชีวิตของยูดาห์เนี่ยมันไม่ได้แสดงออกถึงพระลักษณะของพระเจ้าเลยครับ แต่เป็นการแสดงออกถึงลักษณะที่ตรงข้ามกับพระเจ้า เขาไม่เคยสำนึกในพระคุณพระเจ้า ภาษาที่พวกเราเนี่ยจะเข้าใจได้ดีคือเป็นคนอกตัญญูต่อพระเจ้าครับ พวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า ไม่รู้จักไม่เข้าใจ นะคือในการบรรยายของอิสยาห์เนี่ย ความดื้อด้านของเขาเนี่ย ดื้อด้านไม่เชื่อฟังยิ่งกว่าวัวยิ่งกว่าควายยิ่งกว่าลายซะอีกนะฮะ พระเจ้าก็ทรงโอดครวญและพระองค์ทรงเสียพระทัยนะครับในความผิดต่างๆที่คนของพระองค์ได้ทำกับพระองค์อย่างนั้นนะครับ พี่น้องครับ ใน ข้อ21 22นะครับ23บอกว่า พระเจ้าตรัสว่า เยรูซาเล็มซึ่งเป็นเมืองหลวงประชากรของพระองค์นั้น ควรจะเป็นนครที่มีความสัตย์ซื่อแต่กลับกลายเป็นเมืองเป็นนครแห่งความแพทย์สยาครับเนื่องจากว่าคนของพระเจ้าลูกที่รักของพระองค์นั้น หันใจออกห่างพระองค์ไปกราบไหว้รูปเคารพ น้อง เมืองที่ ควรจะเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมกลับกลายเต็มไปด้วยความอาธรรม เมืองที่เต็มไปด้วยความรักที่จะสำแดงพระลักษณะพระเจ้าสำแดงพระลักษณะคุณงามความดีของพระเจ้ากลับกลายเป็นเมืองที่สำแดงถึงความชั่วร้ายความไม่ยุติธรรมนะครับความกบฏความคดโกง การกดขี่ข่มเหงต่างๆเกิดขึ้นในนครของพระเจ้า พี่น้องครับ แล้วแบบนี้นะครับพระเจ้าจึงต้องตีสอนครับตีสอนอิสราเอลด้วยสิ่งที่ เขาทำฮะ แต่ปรากฏว่า ยิ่งตี กลับกลายเป็นพวกเขายิ่งดื้อมากขึ้น ยิ่งตียิ่งหนีห่างออกพระเจ้าไปเรื่อยๆครับ ดังนั้น ในข้อ5ถึงข้อ8นะเราเห็นว่าการตีของพระเจ้าเนี่ยนะครับ เป็นภาพที่ เยรูซาเล็มเป็นเหมือนดังเพิงในสวนองุ่นที่ถูกล้อมไว้ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ ในเหตุการณ์ นี้นะครับ ซึ่ง มันทำให้เราเข้าใจพอเราอ่านพระคัมภีร์จบปุ๊บเรามองย้อนกลับมามันเป็นเหตุการณ์นะครับที่ อัสซีเรีย นะครับนำโดยเซนนาคลิฟนะครับยกพลมาตียูดาห์ในสมัยเฮเซคียา นะแล้วก็ เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งคืออัสซีเรียครับก็เข้ามายึด46หัวเมืองใหญ่ๆของยูดาห์ครับ นะแต่ว่าตอนนั้นเยรูซาเล็มยังไม่แตกนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่า อาจจะพูดถึงเหตุการณ์ของซีเรียและอิสราเอลที่ร่วมมือกันนะครับเข้ามาลุกรานยูดาห์ รวมทั้งความ เขาเรียกอะไรฮะ มันมีเอโดมกับฟิลิสเตียก็ฉวยโอกาสเข้ามาบุก นะครับบุกยูดาห์ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังตีสอนนะครับ และ โทษทัณฑ์แห่งความบาปที่ยูดาห์ได้รับก็คืออะไรครับ คือบาปนี้นะฮะในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงว่าบาปของยูดาห์เนี่ยเปรียบเท่ากับเมืองโสโดมโกโมราเลยนะครับ และ เมื่อบาป ของยูดาห์เท่ากับโสโดมโกโมรา ในตรรกะเดียวกันนะ ยูดาห์เองก็สมควรที่จะถูกทำลายล้างเหมือนกับโสโดมโกโมรา ครับ แต่ว่า ด้วยความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อ คนของพระองค์ต่อลูกของพระองค์ต่อประชากรของพระองค์เนี่ย พระองค์จึงทรงเหลือคนไว้หยิบมือหนึ่งครับ ในข้อ9ไหมครับทำไมพระองค์ทรงเหลือคนไว้หยิบมือหนึ่งพี่น้องครับ ไม่มีเหตุผลใดๆเลยนอกจาก พระเจ้าทรงรัก การที่พระเจ้าทรงรัก ยูดาห์และอิสราเอลเนี่ยนะครับ เพราะพระองค์ทรงมีพันธสัญญา ต่อชนชาตินี้ครับ และพระองค์ทรงใช้สิทธิ์อันชอบธรรมเพื่อที่จะสงวนคนของพระองค์ไว้ครับจากการพิพากษาโทษนี้ ซึ่ง เป็นเหมือนอะไรพี่น้องครับ มันเป็นการสำแดงพระคุณของพระองค์นะครับ เป็นการสำแดงพระคุณอันล้ำเลิศของพระองค์ว่า อิสราเอลยูดาห์เนี่ยสมควรที่จะถูกทำลายล้างเหมือนกับโสโดมโกโมราแต่พระเจ้าไม่ได้ทำแบบนั้นครับ เพราะพระองค์ทรงรัก ความรักของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับว่า ทำไมพระเจ้าไม่ตีสอนให้มัน สุดไปเลยนะครับ เหตุผลคือเพราะพระองค์ทรงรักไงครับ ทรงรักประชากรของพระองค์ และ ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้เราเข้าใจในภาพของพระกิตติคุณเพราะว่า เราทุกคนนะครับเป็นคนบาป เราทุกคนเป็นคนบาปสมควรที่จะต้องพระอาชญาของพระเจ้าสมควรที่ต้องพระพิโรธของพระเจ้าแต่เราทั้งหลาย รอดใช่ไหมครับ เรารอดโดยอะไรครับ โดยพระคุณฮะ เราทั้งหลายรอดโดยพระคุณโดยความเชื่อ ที่พระเจ้าทรงมีพระเมตตา ทรงประทานพระเยซูคริสต์แก่พวกเราครับ นะ เรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อครับพี่น้องที่รักครับ ขอบคุณพระเจ้า ดังนั้นเราจะเห็นพระเมตตาของพระเจ้า ต่อมาครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการนมัสการพระเจ้านะครับ ความบกพร่องที่พระเจ้าฟ้องร้องต่อยูดาห์คือเกี่ยวกับเรื่องการนมัสการพระเจ้าพิธีกรรมทางศาสนาครับ เพราะว่า พระเจ้าได้ทรงกำหนด พิธีและเทศกาลวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้อิสราเอลนั้น ได้ระลึกถึงพระเจ้าระลึกถึงพระคุณของพระองค์นะครับ เช่นวันสปาโตเนี่ยพระเจ้าทรงตั้งไว้เพื่อให้พักผ่อนทางด้านร่างกายและจิตวิญญาณ ครับ เทศกาลปัสกาเพื่อให้คนของพระเจ้าระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเขาในการปลดปล่อยพวกเขาออกจากการเป็นทาสของอียิปต์ใช่ไหมครับ เรื่องของเทศกาลสัปดาห์พระเจ้า ทรงให้ระลึกถึงที่พระเจ้าทรงประทานผลเพื่อการเก็บเกี่ยวเพื่อ ช่วยในเรื่องของคนของพระเจ้านะครับและเทศกาลอยู่เพิงเพื่อให้คนของพระเจ้าระลึกถึงช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารครับ ว่าพระเจ้าทรงดูแลเลี้ยงดูเขาและนำเขาเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาของพระเจ้า เทศกาลลบมลทินบาปเพื่อให้พวกเขาทำไมฮะระลึกถึงพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานแพะเพื่อรับบาปพวกเขา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในเทศกาลพิธีต่างๆนะครับ เพื่อให้คนของพระเจ้าระลึกถึงฮะ สำนึกในพระคุณพระเจ้าครับ แต่ว่า ตอนนี้พระเจ้ากำลังฟ้องยูดาห์ว่า สิ่งที่เขาทำพิธีกรรมที่เขาทำเนี่ย มันมีความบกพร่องและมันก็ไม่มีความหมายอะไรกับพระเจ้าเลยนะครับ ในข้อ 11 ถึงข้อ 14 จะเห็นว่ายูดาห์นมัสการพระเจ้าอย่างเต็มที่เต็มใจด้วยฮะ แต่ว่า พวกเขาไม่ได้นมัสการพระเจ้าอย่างจริงใจ เพราะว่าพิธีกรรมทุกอย่างที่เขาทำนั้น เขา ทำแบบไหนฮะ ทำตามที่พระเจ้ากำหนดทุกอย่างเลยครับ ดีด้วยดีไหมสุดยอดยอดเยี่ยม แต่พระเจ้าทรงดูข้างในใจข้างในจิตใจ พวกเขาทำ พิธีกรรม อย่างไม่จริงใจ และก็ไม่ได้ซาบซึ้งถึงความรักของพระเจ้า ทำไมว่าอย่างนั้นครับ เพราะว่า ในสิ่งที่เขาทำ กับวิถีชีวิตของเขามันมีความตรงกันข้ามกันครับ ไม่มีเครื่องบูชาอะไรเลยที่พระเจ้าทรงพอพระทัย สำหรับพวกเขาเลย พระเจ้าต้องการอย่างเดียวเรื่องการเชื่อฟัง พระเจ้าประสงค์ความจริงใจจากพวกเขาครับพระเจ้าต้องการให้พวกเขา ได้ใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า นะครับดังนั้น การเริ่มต้นในการนมัสการพระเจ้าที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในบริบทของพระธรรมอิสยาห์นะครับ คือหัวใจที่รัก และสำนึกในพระคุณของพระเจ้าครับ น้องที่รักครับ และการนมัสการที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับ ก็คือการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์กับพระเจ้า ละทิ้งจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้อง และมีชีวิตแห่งการสำแดงคุณงามความดีของพระเจ้าคือการให้การช่วยเหลือการปกป้อง รักในความยุติธรรมครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการจากคนของพระเจ้า และ การนมัสการนะครับที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับจะต้องมีอิทธิพล นะครับต่อคือชีวิตนะครับชีวิต แห่งการนมัสการ ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยก็ต้องมีอิทธิพลต่อคนรอบๆด้านด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตวิญญาณด้านธุรกิจด้านครอบครัวบทบาทหน้าที่ทางสังคม ทุกอย่างจะต้องสำแดงถึง นะครับพระลักษณะของพระเจ้าการสำนึกและรักในพระเจ้านะครับพี่น้องครับทำไมพระเจ้าตำหนิอิสราเอลตำหนิยูดาห์เพราะมือที่เขาชูขึ้นนมัสการพระเจ้าเป็นมือที่เปื้อนเลือดครับ เลือดอะไรครับเลือดจากความอยุติธรรมของพวกเขากดขี่ข่มเหงนะครับและไม่เห็นความยุติธรรม อยู่ในชีวิตเขาเลยครับนี่ครับคือสิ่งที่ การ เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยนะครับเราเห็นจากพระธรรมตอนนี้ คือพระเจ้าปรารถนาในเรื่องของการนมัสการที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับ ต่อมาครับ เป็นเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้า ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับเป็นพระนิเวศของพระเจ้าในอนาคต อุปมาในบทที่2เนี่ยนะครับเป็นอุปมาเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้า ถามว่าแผ่นดินของพระเจ้าเกิดขึ้นหรือยังครับ คือในพระธรรมอิสยาห์บทที่2เนี่ยเป็นภาพมองถึงอนาคตนะครับเป็นยุคพระเมสสิยาคือหลังจากที่อิสยาห์เขียนประมาณ700ปีเนี่ยพระเยซูคริสต์ได้บังเกิดขึ้น วันนั้นเป็นวันที่เริ่ม ต้นยุคแผ่นดินของพระเจ้าแล้วครับวันที่พระเยซูคริสต์มาพระองค์บอกว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว นะครับจงกลับใจใหม่ นั่นคือเริ่มต้นยุคพระเมสสิยาและแผ่นดินของพระเจ้านะครับมาแล้ว เริ่มแล้วแล้วสมบูรณ์หรือยังต้องตอบว่ายังครับ แผ่นดินของพระเจ้าจะสมบูรณ์ต่อเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา และวันนั้นแหละครับ จะเป็นวันเริ่มต้นของการพิพากษา การพิพากษาสุดท้ายก็จะเริ่มต้นขึ้นสันติภาพที่สมบูรณ์ ก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของยุคครับ ซึ่งเกิดขึ้นหรือยังยังไม่เกิดเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาและความสมบูรณ์แบบของแผ่นดินของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ต่อมาครับในบทที่4ก็จะเป็นเรื่องของยุคพันปีครับ เอาละครับพี่น้องที่รักครับ ด้วย ในพระธรรมอิสยาห์นะครับมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเราจะแตะแค่บางประเด็นเท่านั้น ถ้าพระเจ้าทรงเมตตานะครับเราจะใช้อาจจะได้กลับมาศึกษาในรายละเอียดในพระธรรมอิสยาห์ด้วยกันเพื่อเราจะเข้าใจในพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ได้มากขึ้นลึกซึ้งมากขึ้นในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเรานะครับพี่น้องที่รักครับเอาละเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันใหม่ในพระธรรมอิสยาห์โอเคไหมครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องนะครับ